บ้านโศกนาค คำว่าโศกเป็นภาษาอีสานที่แปลว่าแหล่งน้ำหรือหนองน้ำ และคำว่านาคซึ่งเป็นสัตว์น้ำหรือตัวนาคที่กินปลา จึงนำสองอย่างนี้มารวมกัน แล้วตั้งเป็นชื่อหมู่บ้าน บ้านโศกนาค เป็นพื้นที่ที่อุดมไปด้วยน้ำ อาหารและกุ้งหอยปูปลา จึงมีผู้สนใจเข้ามาอาศัยมากขึ้นเรื่อยๆ อพยพมาจากถิ่นฐานเดิมหลายจังหวัด จากจังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี และสุรินทร์ บ้านโศกนาค แต่ก่อนเขียนว่าบ้านโศกนาคเป็นสอเสือ ต่อมาทางการได้เขียนผิดเป็นสอศาลา บ้านโศกนาคนั้น แต่ก่อนมีนาคกินปลาอยู่ในหนองอีเลิงเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นหนองน้ำในหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์มาก และอุดมไปด้วยปลาเล็กปลาใหญ่ แต่ก่อนบ้านโศกนาคหมู่บ้านในละแวกเดียวกัน เลือกชื่อว่าบ้านหนองอีเลิง และอีกชื่อที่เลือกบ้านหัวโศก แต่ก่อนหมู่บ้านโศกนาคอยู่ในเขตปกครองของอำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาอยู่ในเขตปกครองตำบลถลุงเหล็ก อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ได้แยกเขตปกครองขณะนั้น โดยมีนายลันเดชกุลรำ เป็นผู้ใหญ่บ้าน และมีนายเที่ยงอินเอี่ยม เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง กิ่งอำเภอคูเมืองจัดตั้งเป็นอำเภอคูเมือง บ้านโศกนาคจึงได้มาอยู่ในเขตปกครองของตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งแต่นั้นมา บ้านโศกนาค หมู่ที่หก ตั้งอยู่ที่ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ อาณาเขตทิศเหนือจะติดกับบ้านหนองหัวช้าง ทิศใต้จะติดกับบ้านท่าม่วง ทิศตะวันออกจะติดกับบ้านหัวฝาย ส่วนทิศตะวันตกติดกับบ้านหนองขวาง ลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่ของหมู่บ้านเป็นที่ราบสลับกับที่ดอนเป็นช่วง ส่วนใหญ่บริเวณที่เป็นที่ราบจะเป็นทุ่งนาสำหรับทำการเกษตร ส่วนที่ดอนนั้นบางส่วนเป็นที่ดินป่าสาธารณประโยชน์ ในส่วนที่เป็นของชาวบ้านก็จะทำไร่อ้อยสลับกันไป ทางทิศเหนือของหมู่บ้านมีหนองน้ำจำนวนสองบ่อ และมีลำห้วยขมิ้นน้อยไหลผ่านตลอดแนว ลักษณะภูมิอากาศ มีฤดูฝน ฤดูหนาว และฤดูร้อน การคมนาคม ใช้ถนนทางหลวงเส้นหมายเลข สองศูนย์เจ็ดสี่ บุรีรัมย์พุทธไทยสงฆ์ ทรัพยากรธรรมชาติ สภาพดินจะเป็นดินร่วน และแหล่งน้ำในหมู่บ้านจะมีอยู่สองแห่ง จะเป็นห้วยและหนองอีเลิง การประกอบอาชีพของคนในชุมชน ก็คืออาชีพเกษตรกรรม มีการทำนา ทำไร่มัน ไร่อ้อย ทำสวนผักครัวเรือน และเลี้ยงสัตว์ ส่วนหัตถกรรมก็จะมีการทอผ้า ทอดเสื่อ และจักสานเป็นต้น ด้านอาชีพการค้าขาย ก็จะมีร้านค้าประจำหมู่บ้าน ศูนย์สาธิตการตลาดบ้านโศกนาค ส่วนด้านการบริการก็จะมีร้านตัดผมและร้านเสริมสวยประจำหมู่บ้าน สภาพสังคม สำหรับกลุ่มชาติพันธุ์ ก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว ภาษาที่ใช้เป็นภาษาอีสาน ส่วนประเพณีและความเชื่อนั้น ซึ่งถือเอาตามฮีตสิบสองครองสิบสี่ สถานที่สำคัญก็คือวัดบ้านโศกนาค ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของคนในหมู่บ้าน และเป็นแหล่งสักการะในการประกอบพิธีกรรมต่างๆตามศาสนา นอกจากวัดยังมีศาลปู่ตาที่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ชาวบ้านนับถือและศรัทธา และยังมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เป็นอีกสถานที่สำคัญในหมู่บ้าน ไว้ให้เด็กเล็กได้ศึกษาและเรียนรู้ ปัญหาของชุมชน ปัญหาความยากจน และแหล่งน้ำในหมู่บ้านไม่ค่อยสะอาด จุดแข็งของชุมชน มีการพัฒนาในทุกด้านในหมู่บ้าน และทุกคนมีความสามัคคีกัน พึ่งพาตนเองได้ ภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ในหมู่บ้านมีความสงบเรียบร้อย และชุมชนมีการสืบทอดวัฒนธรรม และใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่วนจุดอ่อนของชุมชนนั้น ชุมชนขาดการรวมกลุ่มที่ดี ประชาชนรายได้ต่ำ ขาดงานที่มั่นคง และชุมชนยังลดละเลิกอบายมุข เหล้า บุหรี่ไม่ได้